สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่หน้างานอีกเช่นเคยนะครับสำหรับกำแพง บ้านนะครับ อันนี้พามาดูวิธีการใส่เหล็กเท ทับหลังหรือว่าเทเอ็น ที่ก่อเบิ้ล2ชั้นนะครับ ที่ผมใส่นะครับ ก็คือเหล็กเจ้าตัวที่ตอกลงไปเนี่ยฮะตอกลงไปตรงระหว่างตัวนี้จะตัดบางท่านจะตัด25ก็ได้นะครับ แต่ผมตัดที่30เพราะว่าเอาไว้พอเชื่อมเข้าไปแล้วก็งอไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ใช้เหล็ก2เส้นเหล็ก2นะครับ ใส่2ข้างเลย ระหว่างอิฐก้อนนอกกับอิฐก้อนด้านในนะ2เส้นนะครับ ใช้ ดอกสว่าน 6.5 ครับพอดีแล้วก็ตัวนี้ก็ตอกก้อนหนึ่งก็1เส้นนะครับ1 1 1 1เส้นเหล็กนะครับก้อนหนึ่งก็ตอกอันหนึ่งก้อนหนึ่งก็ตอกอันหนึ่งนะครับ แล้วพอเวลาเชื่อมก็ เชื่อมเสร็จปั๊บ ผมก็ หักงอไปหาอีก เหล็กอีกเส้นหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะยึดกันไว้แบบนี้นะครับ ถ้าตัด25มันอาจจะพอดีนะครับตอกลงไปปั๊บมันจะเหลือประมาณสักมันจะหักตรงๆได้ แต่อันนี้ผมแบบเหลือไว้ยาวหน่อยไว้หักงอแบบว่าให้มัน เป็นสามเหลี่ยมครับเนี่ยฮะเป็นแบบว่าถักไปถักมานะครับ ดูแล้วมันก็ เปลืองเหล็กนะฮะถ้าตัดยาวก็เปลืองเหล็ก แต่ก็เพิ่มความสวยงามขึ้นมาได้นิดนึงถามว่าแข็งแรงไหมมันก็เท่าเดิมนะฮะ ใส่ บางคนเขาจะใส่เหล็ก3หุนนะครับ3หุนใส่ตรงกลางเส้นเดียวเลย ตรงกลางเส้นเดียวแต่ว่าใส่เป็น2ชั้นขึ้นมานะครับที่ผมเคยเห็นนะฮะ ที่เขาใส่แบบก่ออิฐบล็อกเบิ้ลนะครับ อันนี้ผมก็ นำแนวทางมาให้ดูนะครับสำหรับเทคนิคของผมนะฮะการใส่ เหล็กทับหลังสำหรับ ก่อ เบิ้ลอิฐเบิ้ลที่เราเบิ้ลขึ้นมานะครับ บางคนใส่เส้นเดียวผมไม่แนะนำนะครับเคยเห็นเหมือนกันเขาจะใส่ตรงกลางเส้นเดียวเลยเขาบอกว่าเร็วดีเสร็จไวเขาบอกมันเสร็จไวจริงครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ happy นะครับ <laughs> ใครก็ไม่เห็นผมเคยเห็นแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ